ขายแล้วตู้เย็นHitachi สองประตูขนาด เจ็ดจุดเจ็ด คิว เอาไปส่งลูกค้าเลย มาถึงแล้วบ้านลูกค้า เราก็ช่วยกันยกตู้เย็นเข้าไปจัดวาง เดินไปตรงช่องข้างรถนี้ใช่ไหมครับพี่ครับ ใช่แล้วจ้า เดินเข้าไปเลย หมากัดหรือเปล่าครับพี่ ลองทายดูสิจ้า เอ๊ะ แต่มันก็กระดิกหางอยู่นะครับ กระดิกหางแบบนี้แหละจ้า เมื่อวานโดนไปสามเข็ม เข็มเย็บผ้าใช่ไหม เข็มเย็บแผลละจ้า พูดจริงหรือเปล่า งั้นวางก่อนเพื่อความปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็เอาตู้เย็นเข้าไปจัดวางตามตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการ และแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้น ตู้เย็นHitachiรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นสแตนเลส ด้านข้างเป็นสีเคลือบพิเศษป้องกันรอยขูดขีด คอมเพรสเซอร์เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ระบบทำความเย็นของช่องฟิตและช่องแช่เย็นแยกกันอิสระ จึงทำให้กลิ่นอาหารไม่ปะปนกัน ช่องแช่อาหารสดสามารถปรับอุณหภูมิได้ ชั้นวางเป็นกระจกแก้วนิรภัย มีช่องแช่ผักที่มีขนาดใหญ่ ขอบคุณที่ไว้วางใจ เราจะบริการ